Nu.
อืม Ja. เอาเบี้ยบักพริกลงก่อนพี่น้อง อันสิเอาพลาสติกรองดากให้มัน น้ำมันสิบ่ได้ไหลออกจ้ะ แม่ติ๋มหูดเบี้ยพริกข่อยพี่น้อง ลูกชายหลาข่อยเฮ็ดเวียก Hej Magnus.
Hej.
Hej. ลูกเขยผู้ใดน้อพี่น้องเอ้ยมันอุบาท Med det samme, ikke også, skat?
Det er ikke være flere.
Kan det være? Jo, bare på lidt op i den anden. Ja, så bare vent lidt, så far lave fast first. Ja, vi venter lidt øjeblik, så far skal
Vi skal have det hele ned. Vi kan da ikke lægge plastik på, før det hele er ned.
jeg skal hende, okay.
Vi kan ikke med plastik ind over potterne, vel?
เอาเขาไปญาติลูกเฮ็ดงานแหละพ่อใหญ่อันนี้ เอาเข้าไป
Ja.
มนุษย์ดีคลิปเฮียเอานี้ไปให้ฝาเดี๋ยว
Nu højre. Nu højre. Vi trækker den lidt længere ud her. Der, lidt til. Lidt til. Der. Lidt. Hold. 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 Så er vi i gang her. Prøv ikke at jogge nu, den der.
มนุษย์อะ
Så skal jeg sætte dem op igen.
Nu skal jeg til at sætte dem op igen.
Ja, så skal alle potterne op igen.
Hvor det vand har lagt ned på der. Er det derhen? Så.
Nu skal vi stille dem så.
วิตามินอิโกเอะ อิหยังบ่ได้กินก็ซ่างเถาะพี่น้องขอให้ได้มีบักพริกกินเนาะเพราะว่าปีที่แล้วข้อยปลูกมันดกดกแหม ปีนี้ก็เลยสิเฮ็ดหลายกว่าเก่า จ้ะ พี่น้องผู้ใดอยากได้เบี้ยบักพริกมาปลูก กิ่งกลางมาเด้อค่ะ บักพริก กะเหรี่ยงหอมนิลจ้ะ ดกขนาด
Hvad er det?
Det er også i min hånd.
Jeg prøver at tage den der. Så skal den her. Så gør vi det. Alt. Behold den der.
ชิลลี่มิง <laughs> ฝรั่งอิหยังนามสกุลหมิงนามสกุลคือคนจีน <laughs> ใช้เทคนิค เจ้ามีเมียลาวจั่งซี้แหละ มันต้องฉลาด บ่แม่นว่ามีเมียลาวต้องฉลาดพี่น้องขอโทษ <laughs> เพราะว่าคนบ้านนอกสิเว้าฟัง แต่ก่อนเราอยู่บ้านนอก เราก็ต้องมีเทคนิคเนาะ เวลาเราไปไร่ไปนาเราบ่มีครกบ่มีสากเราสิเฮ็ดจั่งใดเราก็ไปตัดต้นไม้มาเฮ็ดสากเนาะ เฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดสากเฮ็ดครกได้หมดนะพี่น้อง เขาเอิ้นประสบการณ์ชีวิต จ้ะ
Okay.
Merci. เอ๊ะ
Så går det.
นี่อัน บักอึเพิ่นว่ามันปลูกบ่ได้ เดือนนี้เพิ่นว่ามันปลูกได้เดือนหน้าเพราะยามคืนมันสิตายมันเย็นมันสิตายเพิ่นนะข้อยก็เลยอึด อันนี้บักพริกข้อยแต่ปีที่แล้วเด้อพี่น้องนี่ ต้นนี้แต่ปีที่แล้วมีหน่วยกำลังหน่วยดังดอกกำลังใส่วิตามินมันอยู่ จ้ะ
Sådan. Sådan.
อันนี้เบี้ยน้อยๆข้อยเบี้ย บักแตงข้อย บักแตงไทยข้อย แตง ไทยแตงไทย แตงจริงบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้บักบวบ บักบวบ Hej Magnus. <laughs>